อยากรู้ว่านิกายแต่ละนิกายในศาสนาพุทธเนี่ยต่างกันอย่างไร
ครับ
เราก็ไม่รู้เลยอ่ะอาจารย์ชี้แจงแถลงไขได้ไหม
เอาระดับประเทศหรือระดับโลกเลย
แล้วแต่อาจารย์จะอธิบายเลย
เอาระดับประเทศไทยก่อน ระดับประเทศไทยก่อนแล้วกันตอนนี้มีมหานิกายเป็นนิกายใหญ่ผมเนี่ยสังกัดมหานิกายแพรรี่ไพวันสังกัดมหานิกาย
ครับ
นะครับ ในยุคธรรมรัชกาลที่4ครับพระองค์ทรงผนวดพระองค์ก็เลยทรงตั้งธรรมยุทธ์ขึ้นมาธรรมยุทธ์ก็ชื่อชัดเจนครับประกอบด้วยธรรม นะครับธรรมะกับยุทธก็ประกอบด้วยธรรม ก็จะเป็นสายวัง ก็คือมารยาทดีพระธรรมยุทธ์ท่านจะสำรวม มีไวยาวัจกรมีอะไรที่แบบว่าระบบจัดสรรดีมากเลยสำรวมนะครับก็จะเป็นแบบมหานิกายเหมือนลูกชาวบ้าน พระหนุ่มเณรน้อยเล่นสงกรานต์อย่างเงี้ยเณร <laughs> อารมณ์ขี้ดื้อขี้ดื้อพระผ้าจีวรอะไรเงี้ยสะพายย่ามอะไรเงี้ย นะครับธรรมยุทธ์ท่านก็จะสำรวมอะไรเงี้ย นี่คือประเทศไทยครับแต่ก่อนมหานิกาย มีเรื่องเล่าผมเคยเล่าหรือยัง ที่วัดที่ธรรมยุทธ์มหานิกาย ช่วงแรกทะเลาะกันต้องยอมรับทะเลาะกันเลย เศรษฐีท่านหนึ่งก็เลยเอา จะไปสองยงให้สามัคคีกันไรยังไง พระยังทะเลาะกันอยู่เลยนี่ ไปนิมนต์ทั้งสองนิกายมาฉังด้วยกัน ก็เลยนิมนต์5รูปมหานิกาย5รูปธรรมยุทธ์มหานิกายมาถึงก่อนรถไปรับก่อน มาถึงเขาก็บ้านเศรษฐีก็มีปูหนังหมีนั่งเคยไหมหนังฝรั่งอ่ะที่เป็นหัวหมีแล้วเป็นหนังอ่ะ ก็นั่งเลยพระมหานิกายไม่คิดมากแล้วลูกชาวบ้านนะ โอ้ยมีหนังหมีเนาะโอ้คักแน่แท้ พระธรรมยุทธ์มาถึงปุ๊บเอ้าไปนั่งได้ยังไงเนี่ย หนังหมีตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้เกิดเป็นตัวเมียนี่อาบัตินะเนี่ย คนมันเคร่งไงหนังหมีตัวเมียไม่ได้เลย มหานิกายโดนแล้วโอ้โหโดนไปหนึ่งดอกแล้วหน้าม้านเลยอ่ะ ยังไม่เริ่มงังก็ทะเลาะกันแล้ววะ เอาไงดีนะ <coughs> อ่ะสกมงเสร็จแล้ว เอามุกสกมงซะหน่อยไหม <laughs> ก็มีอายุวักตะโกธนวักตะโกสิริวักตะโกพระเป็นจริงด้วยเลยเนี่ย <laughs> ว่ายุกเลยยุกเลยหลวงพ่อหลวงพี่ยุกเลยพระก็งงอยู่ทำไม ไม่ได้เลย นี่ชื่ออาแปะนะใครก็เรียกแปะทั้งนั้นเลย อาโกเนี่ยเป็นเพื่อน เอากับข้าวมาแค่2อย่างซองก็ไม่ได้ถวาย แล้วไปเอาใจอาโกทำไม นี่ชื่ออาแปะสวดมนต์ก็รู้จักเจ้าภาพสิ พระก็เลยพยักหน้ากันนั่งธรรมยุทธ์มานิกายเลย <coughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยนะโยมนะ อายุวัฏแปะธนาวัฏแปะสิริวัฏแปะโอเคอย่างนี้โอเคเลย เอ้า รูปหนึ่งทำไมไม่สวกอ่ะ อะไรเนี่ยทำไมไม่สวกเลย นี่สงกรานต์นะบางพระบุรุษเขาจะได้บุญได้อะไร รูปหนึ่งบวชใหม่พระนวกะ สวกไม่ได้ก็เลยเงียบแต่ฉลาดไง อ๋อที่สวดเสียงดังเนี่ยก็สวดให้โยมฟัง อาตมาเนี่ยสวดในใจ เพื่อให้บรรพบุรุษของโยมได้ยิน ไอ้ยาเพิ่มซองให้ลูกนี้เลยนะ โอ้ฉลาดมากถูกต้องเลยไม่ใช่สวดให้แต่คงฟังอย่างเดียว ชอบชอบชอบคุณโรซี่ชอบเอาอีกสักหน่อยไหม <laughs> มีแวะมีแวะมหาสมปองต้องมีแวะนิดนึง แต่ผมเนี่ยจะไม่รับงานอย่างนี้เลยนะ ทำไมเป็นพระมหาสมปองตะโตไม่ใช่ว่าบรรยายเยอะแล้วไม่รับ โยมคิดไม่ดีกับผมจะทำร้ายผมไง <laughs> แม่คุยกับลูกอ่ะจะทำร้ายพระมหาสมปองอ่ะ ลูกซองไหนลูกซองไหนลูกซองลูกซอง แค่ปืนสั้นมันก็ไปแล้ว
เขาถามหาซอ
ลูกซองนี่สมองกระจายเลยนะ บางคนบอกคิดมากหรือเปล่ามหาสมปองตอนเป็นพระอ่ะคิดมากยังไงตอนกล่าวคำถวายเขาระบุชัดเจนว่าจะทำร้ายพระมหาสมปองอ่ะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ แล้วตอนนั้นกำลังเจริญด้วยอ่ะ ดังสุดเลยตอนนั้นน่ะ
แวะหลายดอก
กลับมาที่ธรรมยุทธ์มหานิกาย ใครไม่รู้ไปต้มยำปลาช่อนมา ไข่เต็มชามเลย ธรรมยุทธ์ท่านจะเตรียมช้อนมาเองท่านจะมีถุงช้อนเล็กๆโยมเย็บถวาย จับช้อนมาจ้วงป๊าบเลย ไข่เต็มช้อนเลยกำลังจะเอาใส่ปากพระมหานิกายชี้เลยหยุดเลยหยุดเลย เมื่อกี้หนังหมีตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ยังไม่ให้นั่ง เนี่ยตัวเมียชัดเจนเลยไข่เต็มช้อนเลยจะฉันได้ยังไงเยอะก็อาบัติหรอก เป็นไงเป็นไง หนังหมีตัวผู้ตัวเมียไม่รู้ยังไม่ให้นั่งปลาช่อนมีไข่มันต้องเป็นตัวเมียอยู่แล้ว ใช่ไหม ปลาช่อนมันอาจจะลังเลนะตัวเมียตัวผู้แต่มีไข่เป็นตัวเมียแน่นอนแต่ถ้าเป็นปลาดุกตัวผู้ทั้งหมด
ทำไมจ๊ะ
มันมีหนวด